มีคนเคยกล่าวไว้ว่า เที่ยวประเทศญี่ปุ่นไปที่ไหนก็ได้ ขอให้เป็นประเทศญี่ปุ่นก็พอ มันไม่ใช่คำกล่าวเกินจริงใดๆเลย เพราะทริปนี้พวกเราเลือกมาคิวชู ก็เพราะตั๋วถูก ไม่ใช่เพราะอยากมาที่ใดที่หนึ่งโดยเฉพาะ จะมีก็แค่การวางแผนหลวมๆ หลวมจนไม่รู้จะเรียกว่าแผนได้หรือเปล่า ก็คือจองที่พัก แล้วขับรถไปเรื่อยๆ
อุณหภูมิตอนนี้ สี่ องศา อันนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช่ารถกัน คือเราเนี่ยจองรถมาจากประเทศไทยแล้ว แล้วเราก็ไปที่เคาน์เตอร์ แล้วก็โทรหาเขา เดี๋ยวเขาก็ส่งคนไปรับเรา
เกี่ยวกับข้าพเจ้าเข้าใจว่าไม่สามารถขับรถยนต์บนเส้นทางควรติ๊กไหมเนี่ย ข้าพเจ้าเข้าใจได้ยอมรับว่าทางบริษัทไม่สามารถรับประกันได้ในสถานการณ์ตามนี้ ตึดตึดตึด
ก็คือที่นี่ดีอย่างครับ มีภาษาไทยให้เรากรอกเลย
ใช่ค่ะสิบห้า December
แสดงว่าคนไทยมาเยอะมาก
ใช่
ที่แรกที่เราจะไปไปไหนกันครับ
ไปวัดนันโซอิ
อิน วัดพระนอน
ตอนเรามาเป็นใบไม้เปลี่ยนสีพอดีครับ ตอนนี้เป็นเดือนธันวา
วัดนันโซอิน เป็นวัดที่อยู่ไม่ไกลจากสนามบินฟุกุโอกะมากนัก เพียงขับรถ ยี่สิบ นาทีก็ถึง ที่นี่นอกจากจะมีพระพุทธรูปสำริดที่องค์ใหญ่เท่ากับเทพีเสรีภาพ ก็ยังมีชื่อเสียงในด้านการขอพร ขอโชค ขอลาภ ซึ่งสายมูอย่างเราไม่พลาดแน่นอน
น่าจะเป็นเหมือนเหมือนบ้านเราค่ะโยนเหรียญเสี่ยงโชคอย่างเงี้ยว่าแบบ
จุดหมายปลายทางของเราไปไหนต่อครับ
กินข้าว กินข้าวแล้วก็ไปเบ็บปุ
กินข้าวแล้วก็ไปเบ็บปุโอเค
ไปบ่อนรกจิโกคุ
จุดหมายของเราต่อไปก็คือหาข้าวกินครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ challenge กัน คือจริงๆแล้วมาญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ต้องไปนั่งหาร้านดังนะ เข้าร้านไหนก็อร่อย ไปครับ เดี๋ยวเข้าไปชิมกัน ร้านอะไรก็ไม่รู้ รู้ว่าอยู่ข้างทาง ก่อนถึงวัดนันโซอิน อันนี้จะเป็นข้าวหน้าเนื้อของผมครับ โห แล้วอยากจะบอกว่าเครื่องเคียงเนี่ยอร่อยมาก
อืม
อร่อยทุกอย่าง ก็คือ เป็นการ confirm อีกครั้งหนึ่งครับว่ามาญี่ปุ่นเข้าร้านไหนก็ได้ ไม่ต้องไปเที่ยวหาร้านดังร้านตามรีวิวครับ เจอแล้วเข้าได้เลย ร้านนี้เป็นอีกร้านครับที่อร่อย จุดหมายต่อไปของเราคือ
Bebpu
เบ็บปุ
เมืองบ่อน้ำร้อน
เห็นไหม เห็นตัวประกอบไหม
ซ้ายนะคะ
ประมาณหนึ่งชั่วโมง สี่สิบเก้านาทีจากวัดนันโซอิน
จะไป Beppu ค่ะ เราจะไปจังหวัดโออิตะ
โออิตะ
ซึ่งต้องขึ้นไปขวามือข้างบน
พวกเราออกเดินทางกันต่อ มุ่งหน้าสู่จังหวัดโออิตะ เพื่อไปเมืองบ่อน้ำร้อนเบ็บปุ ระหว่างทางเราจะผ่านภูเขายูฟูดาเกะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองยูฟูอิน ตั้งตระหง่านอวดโฉมความงามให้ผู้สัญจรไปมาได้เชยชม
นี่ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทาง ยูฟูอิน
ไม่เห็นอีกมันเนี่ยแม่จะดูว่าวเนี่ย
โอ้
แม่รับเป็นแล้วนะ
ยข้างขวาเราก็จะเป็น
นี่
ไม่มีควัน
ภูเขายู
หนาว
ออกปาก
ฟูเอ็น
มากเนี่ยควันออกปาก
นู้นมีหิมะปกคลุมอยู่ข้างบน โอ้สวยมาก
หนาวมากแล้ว
แม่สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ เอ้
เช่ารถ เช่ารถมาเนี่ย
โอ้ยหนาว
หลับตลอดทางเลย
จ้า
การแบ่งปันความสุขให้กับคนที่ไม่ได้มาด้วย ได้เห็นความสวยงาม และทำให้เขาเกิดรอยยิ้ม นี่ก็อาจเป็นเสน่ห์ของการเดินทางอีกรูปแบบหนึ่ง ที่มีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ
ตอนนี้ hello เรากำลังจะเข้าไปที่บ่อน้ำร้อน บ่อนี้ชื่อบ่ออะไร
อูมิจิโคคุ Yes. Right? Yes.
เออเป็นบ่อที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหม
It is the biggest one from the eight, right? อ่า the ใหญ่สุด ที่นี่นะคะเรียกว่าอูมิจิโกคุหรือเรียกว่าทะเลนรก เพราะว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยมันคล้ายๆกับทะเลตอนที่มันเกิดขึ้นมาตอนที่เหมือนภูเขาไฟมันระเบิด เมื่อพันสองร้อยปี ที่แล้ว แล้วสีอ่ะมันเป็นสีเหมือนน้ำน้ำต้มเดือด ก็เลยเรียกบ่อเนี้ยว่าว่าเป็นแบบ Sea Hell เป็นสี cobalt blue
อ
ประมาณนี้ค่ะอ่านตามไป
ืม
เบ็บปุเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ในจังหวัดโออิตะ เป็นแหล่งออนเซ็นชื่อดังของภูมิภาคคิวชู ที่นี่มีบ่อน้ำร้อนชื่อดังทั้งหมด แปด บ่อ ที่มีความสวยงามแตกต่างกันออกไป แต่ด้วยเวลาที่เรามาถึงเย็น เรามาเที่ยวได้เพียงแค่บ่อเดียว ถ้าใครมาถึงจังหวัดโออิตะ แล้วมีเวลาก็ไม่อยากให้พลาด
ที่ช้าคือกดฟังเพลง Battery is
โอ้โห
เนี่ย
นี่คือเรานอนตีนเขายูฟูอินเลยนะครับ ทางก็จะมืดมาก
แล้วก็ชอบมามืด มามืดแล้วก็เจอทะแต่อย่างเงี้ยตลอด
ไปเดี๋ยวเขาไปดูในบ้านกันครับ นี่ บ้านของเรา
เฮ้ยโห เฮ้ยดีว่ะ
นี่ห้องนอนของเรามันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่เป็นบ้านโดเรมอน
นี่คือความใฝ่ฝันพี่เลยพี่อยากนอนใต้ใต้โต๊ะเนี้ย
นี่ดูหนังดูหนังโป๊บ่อยหนูรู้เลยอ่ะ
โอ้ดีว่ะ
นี่บ้านเรา คืนเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้อ่าไม่ใช่ นี่น่าจะเป็น
หารกันแล้วเหมือนคนละสามร้อยประมาณนั้นอะคืนประมาณ
สามพันกว่า
สาม ไม่ถึงค่ะ
คืนเท่าไหร่
พี่จินมาสิ เปิดไฟยัง
น่าจะพันสี่พันห้ามั้ง
ใช่ใช่โดยประมาณค่ะประมาณนั้น
อื
สามพันสามร้อยสามสิบหกบาท
ม
เนี่ยทำความทำเครื่องทำความอุ่นอะไรเนี่ย
เปิดไฟยังไงอ่ะ
สามพันสามร้อยสามสิบหกบาท บ้านหลังใหญ่มาก
อันนี้มันน่าจะเป็น
เฮ้ย
โอ้โหเท่ว่ะ
คือเป็นบ้านแบบบ้านบ้านบ้านแบบเรียวกัง
โอ้เท่มากเลยมันมีแบบมีผสมสารเทคโนโลยีเทคโนโลยีอย่างอื่นด้วยไงมันเป็นบ้านเก่าเทคโนโลยี
อืม มันคือการผสมผสานระหว่างบ้านเก่าๆกับ กับความกับความเป็นสมัยใหม่
นี่มาอยู่ทางนี้แล้ว
ก็คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกสมัยใหม่ แต่มีดีไซน์บ้านเป็นแบบเก่า ที่ลงตัวมากครับ
ประตูไปฝั่งนี่ไงหมายความว่าไงอ่ะ Do not answer the doorbell
ก็คงถ้ามีเพื่อนบ้านแถวนี้เขามาเคาะประตูก็อย่าไปตอบอย่าไปอะไรอะมั้ง
เพราะว่ามันไอ้นี่เนาะมันเปลี่ยวเนาะเอาจริง
ใช่ เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกิน ออกไปตะลุยยูฟูอินยามค่ำคืนกันครับ ตอนนี้อุณหภูมิภายนอกลบหนึ่งองศา ทุกคนต้องแปลงร่างกันแล้วครับ
ข้างหน้าอ่ะเลยไปก่อนค่ะ อีกสี่ร้อยเมตรนะคะ
ได้ร้านแล้วครับวันนี้ เป็นร้านอิซากายะ
วัน อันนี้อะไรอะซาซิมิ fish เอาปะเอาปะ ยังไม่ต้องนะ ไปเอาเอา
เฮ้ย ดีไหม เมาไหม
เขาหยิบขวดผิดป่ะดูยังเนี่ย เออ
เมนูวันนี้มีไก่คาราเกะหมูตุ๋นบอกเลยว่าหมูตุ๋นอร่อยมาก เป็นการ confirm ที่ดีอีกอย่างว่า
หมูตุ๋น
มาญี่ปุ่น เข้าร้านไหนก็ได้
พี่เชฟเอาข้าวมาพี่เชฟ
คือแบบแม่งดีอ่ะ ดีจริงๆ
วันมัววันมัว
หิมะหิมะ เก่งชื่ออะไรนะ
อาโซโคจุ National Park โคจูมุระ
โอ้โหแม่งโคตรสวยเลย
เห็นไหม
อุ้ยเจอจิ้งจอกอุ้ยอุ้ย
อุ้ยมันลงมาหาค่ะ